เวลาเราไปเลือกซื้อลูกปลาทองหรือลูกปลาสวยงาม คนขายก็ต้องใช้ช้อนหรือสวิงเนี่ยตักทีละตัวทีละตัวไม่ขาดไม่เกิน แต่ลองคิดดูถึงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ซื้อกันทีเป็นหลักล้านตัวเนี่ยเลยทำให้เกิดการนับ 100% ได้ยากและไม่มีใครทำตัวเครื่องนับลูกสัตว์น้ำของเราเลยเข้าไปพัฒนาทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวจำนวนนับที่เกิดขึ้นข้อโต้แย้งก็ลดลงเวลาที่ใช้ก็ลดลง ข้อเสียของการนับด้วยคนนะครับหนึ่งเลยก็คือว่าใช้เวลาแล้วก็มีความผิดพลาดอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 5-30% นะครับจึงเกิดมาเป็นที่มาของเครื่องนับลูกสัตว์น้ำหรือว่า C2 Counter เราอาศัยปัญญาประดิษฐ์จับภาพนิ่งของลูกสัตว์น้ำซึ่งอยู่ในกะละมังหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้เครื่องจะใช้เวลาประมาณผลประมาณ 6-15 วินาทีขึ้นอยู่กับจำนวนสัตว์น้ำนะครับถ้าเกิดในเครื่องเนี่ยนับได้ 1,000 ตัวเช่นกุ้งขาว 1,000 ตัวเนี่ยแสดงว่าในภาชนะนั้นมีกุ้งจริงๆนะครับตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,030 ตัวก็คือผิดไม่เกิน 3% นั่นเองซึ่งไม่มีการสัมผัสตัวสัตว์น้ำนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์น้ำไม่มีแรงการกระทบกระเทือนฐานข้อมูลของเราเนี่ยมีจำนวนมากมายมหาศาลแล้วเราสามารถนับลูกสัตว์น้ำได้หลากหลายชนิดณวันนี้มากกว่า 15 ชนิดนะครับเช่นลูกกุ้งขาวลูกปูม้าลูกปูทะเลลูกปลาหลากหลายชนิดรวมถึงไข่ปลานะครับและที่สำคัญก็คือว่าหลังจากที่เรานับเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งให้เครื่องเนี่ยส่งรูปภาพเข้าไปแสดงผลในมือถือได้ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าเรานับได้อย่างไรไปถึงมือลูกค้าลูกค้าก็มีความสุข บริษัท Algaeba นะครับได้รับทุนสนับสนุน Open Innovation ของ NIA หรือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติมาต่อยอดผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะครับจนเราสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ออกสู่เชิงพาณิชย์สำเร็จนอกจากนี้เรายังได้เข้าร่วมงาน AgTech Connect เป็นงานรวบรวมสตาร์ทอัพชั้นนำของประเทศซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเราได้รับเลือกเป็นลำดับที่ 3 เป็นบริษัทที่ยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ปัจจุบันนี้ความท้าทายของเครื่องนับลูกสัตว์น้ำก็คือเราเป็นโมเดลธุรกิจที่เราขายเครื่องขาดนะครับแต่เรากำลังปรับตัวโดยการที่เราจะเพิ่มโอกาสก็คือเป็นการเช่าใช้ซึ่งจะทำให้โรงเพาะฟักขนาดกลางหรือขนาดเล็กรวมถึงเกษตรกรนะครับมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้นทำให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้ดีขึ้นมีต้นทุนที่ถูกลงรวมถึงการเปิดตลาดไปทางเอเชียเช่นเวียดนามอินเดียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ ในบ้านเราเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับมีทรัพยากรที่ค่อนข้างสมบูรณ์การนำเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้าไปใช้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมคุณภาพการผลิตได้แล้วก็เราสามารถมีศักยภาพในการแข่งขันในระดับโลกเพื่อให้คนในประเทศมีสินค้าบริโภคเนี่ยได้อย่างไม่จำกัด